สวัสดีครับท่านกรรมการทุกท่าน กับผมนายพันลบกล้าหาญนะครับผมกลุ่มขนมหวานบ้านดอน ผมซึ่งกลุ่มของเราได้ก่อตั้ง มา ได้รับการสนับสนุนจากวิสาหกิจสถาบันการเงินชุมชนตำบลบางหินนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะมาเริ่ม ก่อตั้งร้านขนมหวานบ้านดอนนี้ แต่ก่อนผมเคยประสบปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบ สมัยก่อนอยู่ที่พัทยา เปิดร้านอาหาร ร้านอาหาร ประสบปัญหาทางด้านการเงิน ก็ได้ไปกู้หนี้นอกระบบมา ก็เลยทำให้เกิดปัญหา การส่งหนี้ไม่ไหว ทั้งเงินต้นเงินดอก เมื่อประสบปัญหาก็เลยต้องปิดร้านลงและได้กลับมาบ้าน กลับมาบ้าน ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไร จึงได้ไปปรึกษาวิสาหกิจชุมชน สถาบันการเงินชุมชนตำบลบางหิน และเขาก็ให้คำปรึกษาแนะนำการสร้างอาชีพ และการสนับสนุนด้านสินเชื่อเงินกู้ เพื่อมาประกอบอาชีพ ผมได้นำเงินก้อนนั้น มาเปิดร้านขนมและจัดตั้งกลุ่มขนม หวานบ้านดอนขึ้น ปัจจุบันนี้ กลุ่มของผมมันเริ่มเข้มแข็งขึ้นมา และการสร้างอาชีพได้มั่นคง ยั่งยืนการมีรายได้ จากการ ขายขนมปกติจะขายขนมแค่ทางตรง โดยการขี่รถออกเร่ขาย แต่ปัจจุบัน ได้การเรียนรู้การขายทางออนไลน์ Facebook เพจ Line และการรับจัดสัมมนาขนมเบรกสัมมนาต่างๆ ปัจจุบันกลุ่มขนมหวานบ้านดอนได้ สนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการ ส่งไปอบรม การสนับสนุน ด้าน ความรู้ ต่างๆ และอีกอย่างกลุ่มขนมหวานบ้านดอนของเรายังสนับสนุนแรงงานภายในชุมชนครับผมน้องๆ นักเรียนนักศึกษาช่วงปิดเทอมช่วงโควิดที่ไม่ได้ไปโรงเรียน หรือ น้องๆที่ว่ากลับมาจากต่างจังหวัดช่วงโควิดที่ว่าตกงาน ก็ เรายังมีงานให้ทำ เรายัง จ้างแรงงาน มาทำเพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชน ไม่เพียงแค่เราที่ จุนเจือแค่ครอบครัว เรายังจุนเจือชุมชนและสังคม รายได้ต่อเดือน ของเราที่ได้รับ อยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทต่อเดือน หัก แบ่งจ่ายใช้หนี้และยังเหลือเป็นเงินเก็บเงินฝากและเป็นทุนสำรองได้ ปัจจุบันผมยังได้เข้าไปร่วมกลุ่ม เป็นคณะกรรมการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสถาบันการเงินชุมชนตำบลบางหินอีกด้วยครับ ผมถือว่าผมประสบผลสำเร็จ ในการประกอบอาชีพและสามารถ ส่งต่อความรู้ ให้กับคนในชุมชน ได้อย่างยั่งยืน